อย่าลืมนะคะ ถ้าคุณอายุ 50-60 คุณจะสวยในสายตาฝรั่ง และจะเป็นผู้หญิงที่มีเสน่ห์ แต่สำหรับผู้ชายไทย เขาจะบอกว่า โอ้ย เฒ่าแล้วก็ยังอยากได้ผัวเนาะ ก็ไปเฮ็ดบุญเฮ็ดทานเข้าวัด ถือศีลฟังธรรมแหน่เป็นหยัง เฒ่าจนป่านนี้ยังมาคิดอยากได้ผัว อันนี้อย่าไปสนใจค่ะ เพราะว่าเราไม่ได้คิดจะหาผัวไทย ถ้าเราคิดที่จะเดินสายฝอ อย่าไปฟังผู้ชายไทยค่ะพี่น้อง เพราะว่าการที่เราอายุ 50-60 นี่นะคะ เป็นผู้หญิงที่มีอายุมากแต่มีเสน่ห์ในสายตาฝรั่งนะคะ ฉะนั้นอย่าไปแคร์ผู้ชายไทยนะคะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ ปาปูนา USA นะ
สวัสดีค่ะ มาเจอกันอีกแล้วค่ะ จากช่องปูนา USA นะคะ มื้อนี้มีเรื่องจะมาเว้าให้ฟังนะคะ มาเรื่องอีหยังนั่นก็หลายเรื่องอยู่พี่น้อง แต่ว่าเรื่องที่จะมาเว้ามื้อนี้นะคะสำหรับสาวๆนะคะ รุ่นใหญ่ที่แบบว่ามีอายุ 40 50 60 ขึ้นพี่น้อง การที่ผู้หญิงหรือผู้ชายฝรั่งแล้วก็ผู้ชายไทยนะคะ มีอายุ 50 หรือ 60 ขึ้น มันมีความแตกต่างกันยังไงสำหรับผู้ชายฝรั่งหรือว่าผู้หญิงฝรั่งนะคะขนบธรรมเนียมฝรั่ง ถ้าคนอายุ 50 ขึ้นนี่พี่น้องหรือ 60 ขึ้นนี่นะคะเขาจะเอิ่นว่าเป็นบุคคลกำลังตั้งตัวนะคะ เป็นบุคคลที่มีหลักฐานมั่นคง มีอาชีพการงานที่มั่นคง แต่ว่าถ้าเปรียบเทียบประเทศไทยเขาเอิ้นพ่อใหญ่เอิ้นแม่ใหญ่50ขึ้น 60 ขึ้นแล้วก็เอิ้นพ่อใหญ่แม่ใหญ่เข้าวัดฟังธรรมไปหาอันคืออหย่างล่ะ ไปหาอันจำหอกจำศีลอันถ้าเป็นฝรั่งนะคะ ถ้าเป็นฝรั่งรุ่นอายุ 50 ขึ้นนี้คือเป็นบุคคลที่มีความพร้อมแล้วก็ฐานะมั่นคงนะคะ ฐานะการงานฐานะความเป็นอยู่มั่นคงนะคะ แต่ถ้าแบบว่าเปรียบเทียบนะคะ การทำงานนะคะ การทำงานถ้าสมมุติว่าอาชีพของคนฝรั่งนี่นะคะ ถ้าอายุมากขึ้นนะคะ อายุสักพูดถึงเรื่องการทำงานก่อนนะคะ สมมุติว่าคุณอายุ 40 ขึ้นหรือ 50 ขึ้นนี้ไปสมัครงาน สำหรับฝรั่งนี้เขาจะไม่มีปัญหานะ เพราะว่าเขาจะดูที่ความสามารถ ว่าคุณสามารถทำงานให้เขาได้ไหม เขาจะดูความพร้อมนะคะ และสมรรถภาพของการทำงาน เขาจะไม่ดูหน้าตา เขาจะไม่ดูอายุ เขาจะดู อย่างอื่น คือสมรรถภาพในการทำงาน คุณสามารถทำงานให้เขาได้ไหม คุณสามารถ ที่จะ ตัวเองพยายามเขาเรียกแบบว่าตัวเองพยายามที่จะทุ่มเททำงาน ให้เขาเต็มที่หรือเปล่า คือใช้ความสามารถนะคะ ความพร้อมนะคะ ถึงแม้คุณจะอายุ 50 หรือ 60 คุณก็สามารถทำงานได้ ไปสมัครงานที่ไหนได้ เขาจะดูที่ความสามารถ เขาจะไม่ดูที่หน้าตา เขาจะไม่ดูที่อายุ เขาจะดูสมรรถภาพการทำงานของคุณนะคะ และความพร้อมของคุณนะคะ คุณจะมีการศึกษาหรือไม่มีการศึกษาก็ตาม ไม่ว่างานใดๆนะคะ ถ้าไม่ใช่งานโดยสายงานเฉพาะนะคะ พวกเกี่ยวกับงาน แคชเชียร์หรือว่างานการค้าการขายทั่วๆไป อันนี้จะไม่มีปัญหานะคะ เขาสามารถฝึกฝนกับให้เราได้นะคะ คุณไม่จำเป็นต้องจบสูง คุณไม่จำเป็นต้องเรียนจบมหาลัยหรือจบด็อกเตอร์ คุณก็สามารถทำงานพวกนี้ได้ เพราะว่า เขาจะสอนให้พี่น้อง เขาจะ training ให้ แล้วก็ เขาจะไม่ถามว่าคุณจบอะไรมา เพียงแต่ว่าเขาจะตรวจสอบประวัตินะคะ background ว่าเป็นคนที่ เสียประวัติหรือเปล่า คือมีอาชญากรรมหรือเปล่า อันนี้คือสิ่งสำคัญที่คุณไปสมัครงาน แต่ถ้าจะทำงานเกี่ยวกับพวก งานที่เป็นหน่วยงานใหญ่ๆ พวกเกี่ยวกับองค์กรอะไรต่างๆ พวกเกี่ยวกับ พวกวิศวกรหรือการแพทย์นี้ อันนี้คุณต้องมีความรู้นะคะ ในสายอาชีพนั้นๆ แต่ถ้างานแบบลักษณะทั่วๆไปไม่ได้งานแบบว่าไม่มี หน่วยงานสำคัญสำคัญเป็นอาชีพที่เจาะจงนั้น สามารถสมัครแล้วก็ทำงานได้นะคะ แล้วก็เขาสามารถฝึกงานให้คุณได้นะคะ คุณไม่จำเป็นต้องมีวุฒิการศึกษามากมาย เขาก็สามารถ training ให้คุณได้ และ คุณไปสมัครงานที่ไหน เขาก็รับคุณนะคะ ถ้าคุณมีความสามารถหรือความพร้อมที่คุณจะ พร้อมที่จะทำงานให้เขานะคะ ส่วนประเทศไทยพี่น้อง ถ้าคุณอายุ 40 ขึ้นแล้วคิดหนักล่ะค่ะพี่น้อง หนึ่งประเทศไทยนี่ดูหน้าตา แล้วก็เส้นสาย ถ้าคุณอายุ 40 ขึ้นน่ะพี่น้องเอ้ย เมืองไทยเราก็รู้ๆอยู่ เขาไล่ให้กลับไปทำงานไปทำความสะอาดหรือไปทำอาชีพอย่างอื่นพี่น้อง เพราะว่าเมืองไทยเขาจะดูหน้าตา เขาจะดูอายุ แล้วเขาจะดูเส้นสาย นี่มันแตกต่างกันตรงนี้ค่ะพี่น้อง นี่พูดถึงเรื่องการทำงานนะคะ การทำงานระหว่าง คนที่อายุ 40 ขึ้น ของวัฒนธรรมฝรั่งแล้วก็วัฒนธรรมไทยโอ้ยเว้าผิดพี่น้อง <laughs> มันแตกต่างกันค่ะพี่น้องนะแตกต่างกันอีหลีคนไทยเฮานี่นะมันต้องหน้าตาดีไปทำงานบริษัทหน้าตาต้องดีหุ่นต้องดีหน้าตา โอ้ยหมวยสาวขาวอวบนะคะแต่ถ้าฝรั่งนี่เขาจะไม่สนใจหน้าตาอายุเท่าไหร่คุณไม่สนใจเขาจะไม่สนใจเขาจะดูความสามารถนะคะและความพร้อมของคุณนะคะมันแตกต่างกันอยู่ตรงนี้โอเคมาพูดถึงเรื่อง ชีวิตครอบครัว สำหรับชีวิตครอบครัวของชาวฝรั่งนะคะถ้าคนที่อายุ40ขึ้นนะคะ พูดถึงฝั่งทางประเพณีหรือวัฒนธรรมฝรั่งนะคะ ฝรั่งนี่เขาจะมองว่า ผู้หญิงที่อายุ40ขึ้นหรือ50ขึ้น60ขึ้นนี้เป็นผู้หญิงที่มีเสน่ห์และเป็นผู้หญิงที่มีสมองและเป็นผู้หญิงที่พร้อมที่จะมาดูแลเขา เขาจะไม่มองว่าแก่ไปถ้าเป็นผู้ประเทศไทยเราหรือว่าผู้ชายไทยจะบอกโอ๊ยไม่ไงเจ้าเฒ่าปะนี่เจ้าก็ยังอยากได้ผัวเนาะ เจ้าไปหาเลี้ยงลูกเลี้ยงหลานพุ่นจะไปคิดอันเขาลงไปซะเจ้าน่ะเขาวัดฟังธรรมไปถือศีลถืออย่างพุ่นฝรั่งคนไทยจะว่าจังซี่แต่ฝรั่งนี่ถ้าอายุ50ขึ้นนี่เป็นเขาจะมองเราว่าเป็นผู้หญิงที่มีฐานะมั่นคงเป็นผู้หญิงที่มีสมองเป็นผู้หญิงที่เพียบพร้อมและที่สำคัญเป็นผู้หญิงที่มีเสน่ห์ เขาบ่ต้องการแต่งงานกับผู้หญิงที่อายุยังน้อยเพราะว่าผู้หญิงที่อายุยังน้อยจะ ไม่มีสมองแล้วก็ ไม่รู้จักการบ้านการเรือน ใช้เงินอย่างเดียวอะไรก็เงินเงินเงินและจะไม่มีความรับผิดชอบ นี่คือ สังคมของฝรั่งนะคะถ้าอายุยังไม่ถึง 40-50 นี่เขาจะไม่มองเรื่องอนาคตเขาจะมองเรื่องความสนุกสนานออกเที่ยวเตร่สังสรรค์เฮฮาเขาจะไม่มองถึงอนาคตว่ามีสามีเราต้องดูสามีอย่างโน้นอย่างนี้คือ ต้องการเงิน ต้องการความสนุกสนานต้องการ เขาเรียกอะไร ให้ชีวิตตัวเองนะ สังสรรค์เฮฮากับเพื่อนฝูงแต่ถ้าเป็นผู้หญิงที่อายุ50ขึ้นเงี้ย ผู้หญิงฝรั่งจะมีความรับผิดชอบมากกว่า ผู้หญิงที่อายุยังน้อย นี่คือผู้ชายฝรั่งเขาจะมองจุดนี้ทำไมผู้ชายฝรั่งถึงเลือกผู้หญิงที่อายุแก่กว่าส่วนมากนะคะเขาจะเลือกผู้หญิงที่มีอายุมากกว่าบางคนมากกว่า10กว่าปีก็มี เพราะว่าเขาจะไม่แคร์เขาจะไม่แคร์เรื่องอายุเขาจะแคร์ ถึง การใช้ชีวิตของสองคนคือช่วยกันทำมาหากินแล้วก็ ความมั่นคงในการ ครองคู่ คือต่างคนต่างทำมาหากินต่างคนต่างช่วยกันทำมาหากินต่างคนต่างมี หลักฐานมั่นคงมาอยู่ด้วยกันชีวิตครอบครัวมันก็จะมีความสุขเขาจะไม่มองว่าอีแก่เกินไปอุ้ยเมียเจ้านี่คือเฒ่าแท้เขาจะไม่พูดกันอย่างนั้นเขาจะไม่มองว่าเออได้เมียแก่บ่อายซะบ่เจ้าได้เมียเฒ่าปานนี้เจ้าก็บ่อายบ่โอ้ยเมียเจ้าอายุ60เจ้าเพิ่ง40กว่าๆเจ้าก็ไปเอาเมียเฒ่าเขาจะไม่มองอย่างเขาจะไม่พูดกันและเขาจะไม่มา กะแนะกะแหนว่าเออได้เมียเฒ่าจังสั่นจังซี่บ่คือคนไทยค่ะพี่น้องเพราะว่าฝรั่งนี่เขาบ่สนใจนะคะเขาจะไม่ติฉินนินทาว่า ได้เมียขี้ฮ้ายขี้เหร่สังเกตนะเพราะอะไรผู้ชายฝรั่งที่หน้าตาหล่อๆล่ำบึกถึงได้เมียขี้เหร่เยอะแยะส่วนมากที่ได้เมียขี้เหร่เพราะถึงหน้าตาเขาไม่ดีแต่เขามีความรู้มีฐานะมั่นคงมีเขาเรียกมีการศึกษามีอาชีพที่มั่นคง เขาบ่จำเป็นต้องไปเลือกที่ผู้หญิงที่หน้าตาดีมี เซ็กซี่นมใหญ่ๆแต่งตัวโป๊ะๆพวกนี้จะบางคนก็ไม่มีสมองคือพวกนี้จะใช้ชีวิตอย่างฟุ่มเฟือยเอาเงินสามีไปช้อปปิ้งการบ้านการเรือนไม่มีเสน่ห์ปลายจวักผู้ชายฝรั่งเขาจะ ไม่ชอบผู้หญิงประเภทนี้ส่วนมากนะคะก็เหมือนผู้ชายไทยเหมือนกันผู้ชายไทยคือกันพี่น้อง เพราะเหตุใดแต่งงานกันใหญ่โตมโหฬารอยู่กันไม่ถึง 2-3 เดือนบางคนอยู่กันไม่ถึง อยู่แต่งงาน2 ปี คบกันมาเป็น14มาแต่งงานกันก็เลิกกันเพราะอะไรเพราะว่า สวยแต่รูปแต่จูบไม่หอมอาจจะสวยแต่ไม่มีเสน่ห์ปลายจวักหรืออาจจะทำอะไรไม่เป็นไม่เอาใจสามีก็มีเยอะแยะพี่น้อง นี่สังคมมันต่างกันระหว่างคนไทยกับฝรั่งนะคะ ก็อย่านะคะสำหรับสาวๆที่คิดจะเดินทางสายฝอนะคะ อย่าไปคิดว่าโอ้ยอายุ50แล้วเจ้าของเฒ่าแล้วคือสิหมดโอกาสคือจะหมดหวังอย่าไปคิดอย่างนั้นนะคะ กลับมาดูย้อนตัวเราถ้าเราคิดจะเดินสายฝออย่าไปฟังความผู้อื่นพี่น้องอย่าไปใส่ใจว่าโอ้ยแม่ยายนี่เจ้าเฒ่าแล้วเจ้าก็ยังจะคิดจะได้ผัวอีกฝรั่งบ่ผู้ใดเขาสิเอาเจ้า อย่าไปฟังพี่น้อง เราต้องพัฒนาตัวเอง อายุ50ขึ้นไปนี่คือเป็นผู้หญิงที่มีเสน่ห์จำไว้เลย ผู้หญิงอายุ50ถึง60นี่เป็นผู้หญิงที่มีเสน่ห์สำหรับสายตาฝรั่งนะคะ อย่าไปคิดว่าโอ้ยเราหมดโอกาสแล้วเพราะอายุเราเยอะแล้ว ไม่หมดโอกาสนะคะ เรายังมี ทางเลือกนะคะทางที่จะ สานฝันของเราให้ไปถึงจุดหมายปลายทาง แล้วก็สิ่งที่สำคัญเราต้องพัฒนาตัวเอง ดูแลตัวเองให้ดูดีนะคะ และอีกอย่างการจะเลือกสามีฝรั่งเราต้องดูประเทศหน่อย ไม่ใช่ว่าฝรั่งประเทศ อินเดียประเทศอัฟกานิสถานประเทศ ฝรั่งที่แบบว่าไม่พูดเขาเรียกอะไรฝรั่งมันต้องดูหน่อยคือ ถ้าเราจะเลือกฝรั่งเราต้องเลือกประเทศหน่อย เพราะว่า ไม่ใช่เห็นคนต่างชาติก็เรียกฝรั่งหมด อย่างนี้มันก็ไม่ถูกต้องนะคะ เพราะว่าการที่เราจะมาแต่งงานกับใครบางคน หรือว่าการที่เราจะมาใช้ชีวิตกับใครบางคนนี่ มันก็ต้องมองถึง อนาคตว่าเรา จะมาอยู่อย่างสุขสบายหรือจะมาต้องมาใช้ชีวิตลำบากในเมื่อเราอายุก็50กว่าแล้ว ยังมาแต่งงานกับฝรั่งยังมาเจอความลำบากอีก เราต้องการแต่งงานกับฝรั่งเพื่อจะให้ชีวิตที่ดีกว่าจากเดิม เราต้องดูด้วยว่าฝรั่ง ประเทศไหนควรที่จะเลือก และประเทศอะไรที่ไม่ควรจะเลือกนะคะ ต้องดูมั่งนะคะ ไม่ใช่ว่าเห็นฝรั่งกูจับเอาหมด โอ้โทษทีที่พูดไม่เพราะ เห็นฝรั่งจับหมดเราต้องศึกษาก่อน และ ไม่ใช่ว่าเห็นฝรั่งหล่อๆแอดไปตามเฟซบุ๊กอุ้ยใจเต้นละลิกละลิกพี่น้องว่าฝรั่งหล่อๆมาอันขออันแอดอย่าไปเชื่อใจบางครั้งฝรั่งหล่อๆนะมันก็หลอกเราจริงๆบางครั้งมันอาจจะรูปคนอื่นมาลงก็ได้อย่าไป เสียคารมกับคนหล่อ เลือกคนดีไม่จำเป็นต้องหล่อนะคะเลือกคนดีคนที่สามารถดูแลเราได้ตลอดชีวิตพี่น้องอย่าไปมักหลายคนหล่อนี่หล่อบางเทื่อกินบ่ได้และอีกอย่างอย่าไปใฝ่สูงมากฝรั่งที่ รวยๆนะคะเขาก็เลือกผู้หญิงที่มีฐานะเหมือนกันพี่น้องเขาก็เลือกผู้หญิงที่มีฐานะเหมือนกับเขาไม่ใช่ว่าเราใฝ่สูง เรามา จากดินเราอยากจะใฝ่สูงอยากได้ฝรั่งรวยๆอันนี้มันก็ อาจจะหายากหน่อย เราไม่จำเป็นต้องหาฝรั่งรวยหาฝรั่งที่ดีๆสามารถที่เขา ดูแลเราได้เป็นคนดีฝรั่งดีฝรั่งคนดี อยู่ได้นานถ้าฝรั่งรวยๆเขาอาจจะดูถูกเราก็ได้เพราะสมัยนี้คนรวยมันหายากหาคนดีดีกว่านะคะ และที่สำคัญเราต้อง เลือกนะคะเลือกประเทศมั่งนะคะไม่ใช่ตามที่บอกไม่ใช่ว่าได้เจอฝรั่งคุยกับฝรั่งโอ้ยฝรั่ง จริงๆอ่ะฝรั่งมันทุกประเทศมันก็มีทั้งจนทั้งรวยมีทั้งคนดีคนไม่ดีแต่ที่สำคัญเราเลือกหน่อยเลือกประเทศที่ เขาเรียกอะไรประเทศที่เราไม่ต้องมาอยู่แล้วดูเศรษฐกิจเขาด้วยนะคะไม่ใช่ว่าโอ้ยแต่งงานกับฝรั่งโอ้ยลำบากอยู่แล้วพี่น้องอยู่บ้านก็ลำบากลำบนอยู่แล้วหนีความยากลำบากลำบนมาหาผัวฝรั่งแฮงลำบากหนักกว่าเก่าเยอะจังสั่นกับบ่ดีพี่น้อง เลือกก่อนเลือกก่อนที่เราจะตัดสินใจนะคะแต่ที่สำคัญนะคะ อย่ายอมแพ้อย่าท้อกับชีวิตนะคะ จำไว้เลยอายุ50ตอนนี้ป้าปูนาอายุ54แล้วนะคะ ที่สำคัญเราต้องดูแลตัวเองถ้าอยู่บ้านเมืองไทยเขาเอิ่น ย่าเขาเอิ่นยายแล้วเขาเอิ่นป้าย่า เขาเอิ่นแม่ป้ายายย่าไปเฮ็ดบุญเฮ็ดทานเขาวัด มาแต่งโตสะเริ่มเงิมอย่างที่เขาก็ว่าแล้วพี่น้องแต่ว่าอยู่เมืองฝรั่งนี่เขาจะบ่ แคร์แต่งไปเหอะอยากใส่กางเกงขาสั้นอยากทำอะไรก็ใส่ไปเขาจะบ่แคร์กันชีวิตต่างคนต่างอยู่นะคะและจะไม่ต้องมาแคร์ว่าคนจะมาดูถูกว่าเราแก่แล้วยังมาแต่งตัวอย่างโน้นอย่างนี้อย่าไปสนใจนะคะ ที่สำคัญนะคะ ชีวิตของเรานะคะดูแลตัวเอง แล้วก็ วิ่งตามฝัน50 60เป็นผู้หญิงที่มีเสน่ห์สำหรับผู้ชายฝรั่งนะคะ อย่ายอมแพ้อย่า เขาเรียกอย่าเพิ่งผิดหวังในชีวิตเดินหน้าแล้วก็พัฒนาตัวเองพัฒนาตัวเอง แล้วก็เลือกคนที่นิสัยดีคนที่สามารถที่จะเลี้ยงเราได้ คนที่จะ อยู่กับเราและทำให้เรามีความสุขต่อไปในอนาคตอย่าไปเลือกฝรั่งที่มาแล้วตัวเองลำบาก เราสามารถเลือกได้พี่น้องดูแลตัวเองปรับปรุงตัวเองดูแลสุขภาพ แล้วก็ทำให้ตัวเองมีเสน่ห์อย่างที่ผู้ชายฝรั่งมองว่าผู้หญิงไทย อายุมากขึ้นแล้ว ยิ่งดูยิ่งมีเสน่ห์ อย่าให้ คำที่ฝรั่ง เขายกยอเราในนี้ ผิดอย่าทำให้ฝรั่งผิดหวังเราต้องเป็นผู้หญิงแก่ที่ มีเสน่ห์เป็นผู้หญิงแก่และดูดี โดยเฉพาะผู้หญิงไทยเรานะคะ ก็สำหรับคลิปนี้นะคะ ฝากสาวๆนะคะหญิงไทยอย่าพึ่ง น้อยใจว่าตัวเองแก่เกินไปอย่าไปฟังคนรอบข้างอย่าไปฟังอันพวกเสียงนกเสียงกาว่าเฒ่าแล้ว อันเขา ไปอย่างก่อนเขาโล่งไปซะยายเขาวัดไปสังเวชทางท่านไปหาเลี้ยงลูกเลี้ยงหลาน อันนั้นมันเป็นสำหรับผู้ชายไทยถ้าเราคิดจะเดินสายฝอนะคะ ตั้งจุดหมายเราไว้ เราต้องทำให้ได้นะคะ ก็ขอให้ทุกคนโชคดีนะคะ เลือกคนดี ไม่จำเป็นต้องเลือกคนรวย ไม่จำเป็นต้องเลือกคนหล่อ เลือกคนดี คนที่สามารถเลี้ยงเราได้ในอนาคต คนที่จะสามารถฉุดเรามาจากชีวิตที่ลำบาก เลือกคนที่เรามาอยู่แล้วมีความสุข อยู่แล้วสบาย ทำให้ชีวิตสบาย อันนี้คือสิ่งสำคัญนะคะ เลือกให้ดี เลือกผู้ชาย ไม่ใช่ว่าเลือกไปทั่วไป ไม่ใช่ว่ามีฝรั่งมาจีบหรือฝรั่งประเทศอะไรก็ตาม เห็นฝรั่งมาจีบดีใจหมด คว้าเอาหมดไม่ได้ เราต้องเลือกนะคะ ก็ฝากสาวๆนะคะ เกิดเป็นหญิงอย่าสุดสวย เราต้องวิ่งตามฝันนะคะ ขอให้ทุกคนโชคดี เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าค่ะ ก็อย่าลืมนะคะ ฝากติดตาม ฝากกดไลค์กดแชร์กำลังใจป้าปูนา เดี๋ยวเจอคลิปหน้าว่ามีอะไรจะมานำเสนอนะคะ สำหรับคลิปนี้สวัสดีจ้า เจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีจ้า จุ๊บๆ ด้วยจ้า